อันนี้ดี
อันนี้ดี เธอฉันอยากกินร้านนี้อ่ะเธอดูดิเหลืองอร่ามไม่ไหว
เขาบอกว่าที่นี่ทองหยอดไข่เป็ดคือที่สุดนี่เลย
ยังไง อ่ะ นี่ไง กล่องละสามสิบห้าใช่ไหมคุณป้าสามกล่องร้อยใช่ไหมครับเฮ้ยเอาดีๆถ้าปกติจะบอกก่อนว่าถ้าเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆจะใช้ไข่ไก่
เออใช่
แต่เนี่ยใช้ไข่เป็ดแล้วมันจะมีความหอมความมัน
ใช่ ที่สำคัญคือหาซื้อได้แค่ที่นี่นะ
ICONSIAM เท่านั้นขายมาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีเพราะงั้นเนี่ยสูตรเขามันต้องเป๊ะต้องปัง
มันต้องเป็น
หอมมากเธอหอมจริง
สำหรับคนที่ทานหวานน้อยก็นี่เลยปอเปี๊ยะย่าหวาน
อ่ะยาหวาน
signature ของร้านเลยคืองาคั่วนะคะ
อินทนนท์รีวิวในส่วนของทองหยอดไข่เป็ดไข่ใจโอเคเราจะลองชิมกันเชียร์หน่อยแล้วก็ชนแล้วก็กินพร้อมกันโบ๊ะอร่อยมาก
เดี๋ยว เชียร์ใส่เชียร์อ่า ยัง
โอเค
หืมไส้แน่นมากทุกคนแล้วคือมันหอมมันคือมันไม่หวานเลยเพราะมันเขาใช้หญ้าหวานไงดีไม่ไหว
ในส่วนนี้ก็ไม่แพ้กันนี่เอาสิลองกัดก่อนสักคำแม่
<laughs> เป็นไง
ฉ่ำแบบตายได้เลย
ตัดได้เลย
แล้วมันนุ่มแล้วเนื้อมันหอมแล้วก็มันมันมันเลิศ
แนะนำร้านนี้มากๆ อินไซต์สุดๆทองหยอดไข่เป็ดนะคะ
ชื่อร้านว่าทองหยอดไข่เป็ดสามกล่องร้อย
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยหกแถมหนึ่งอุ้ยคุ้มไม่ไหวเธอ
หกแถมหนึ่ง สุดๆต้องมา
ซื้อไปซื้อไปตุน
อันนี้ดีอย่ารอช้ามาที่สุขสยาม ICONSIAM ชั้นจี
ร้านนี้หาไม่ยากนะคะอยู่ตรงบันไดเลื่อนพญานาคลงมาปุ๊บถึงเลยค่ะ
ปังมากสุดๆ